สวัสดีค่ะครูตานะคะ นางรัชนีดิลากนกนะคะ จากโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตน้อยนะคะ วันนี้ คณะคุณครูแล้วก็ผอ.ก็มาที่วัดป่าบ้านโนนสะอาด ศูนย์พุทธพิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะคะ ก็ที่วัดมีกิจกรรมวันนี้ก็คือเป็น ที่วัดมีการรับพระราชทานสังฆทาน พระราชทานค่ะ
ทุติยัมปิสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานา มุสาวาทาเวระมณีอาทิลังวิโสทะเย
วันนี้นะคะก็จะมีน้องพระพายนะคะศิษย์เก่าจากโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตน้อยนะคะตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่หกมารับรางวัลพระราชทานด้วยนะคะ
ถ้าเด็กทั่วไปสามขวบ เป็นเป็นหนึ่งในสามขวบ หนึ่งหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในสามขวบ หนึ่งสองฉลาด หลักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ถ้าเราจับโจทย์ถูกเรา เรารู้ความสามารถเรื่องเราแม่เราแม่เรา เริ่มเริ่มที่มันมีจับพลัง เด็กสองรอง มันรู้สาม แล้วเนี่ยแบบอีกโครงการหนึ่งที่พรุ่งนี้ถ้าฉันเจอคนนี้อีกฉันจะไม่โกรธ ทีนี้พอเขาจะเห็นพัฒนาการของเด็ก เห็นด้วยตัว เรียนบาลีใช่ไหม ไม่คุ้มเสียดีหาคนดีๆดี
น้องพระพายนี้จะมีจุดดีและจุดเด่นก็คือน้องจะเก่งทางด้านเกี่ยวกับการสวดมนต์เริ่มต้นจากตอนเด็กๆตั้งแต่อยู่อนุบาลน้องพระพายจะวาดรูปเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าวัดหรืออะไรต่างๆน้องจะมีความสามารถพิเศษด้านนี้พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยพอถึงป หนึ่ง น้องพระพายก็จะเริ่มสวดมนต์ได้ สวดมนต์ภาวนาต่างๆได้แล้วก็เคยเข้าไปแข่งขันรายการ super Ten ที่กรุงเทพนะคะอยู่ที่โรงเรียนน้องพระพายจะมีกิจกรรมโดดเด่นอย่างมากก็เกี่ยวกับการแข่งขัน แข่งขันเกี่ยวกับพุทธศาสนาระดับจังหวัดน้องพระพายจะกวาดรางวัลมาให้โรงเรียนค่อนข้างเยอะมากนะคะซึ่งน้องได้เริ่ม ศึกษาเกี่ยวกับธรรมะอย่างชัดเจนตอนสมัยน้องอายุได้เก้าขวบนะคะก็ได้พบกับพระอาจารย์แสนปราชนะคะแล้วพระอาจารย์ก็พาพระพายเข้าสู่อัจฉริยะสีขาวรุ่นแรก น้องพระพายได้ศึกษาธรรมะต่างๆ โดยที่มีคุณแม่คอยดูแลแล้วก็ประกบช่วยเหลือแล้วก็ทางโรงเรียนเป็นผู้สนับสนุนมีกิจกรรมอะไรที่วัดทางโรงเรียนก็จะพาน้องเข้ากิจกรรมมีการบวชเณรน้อยภาคฤดูร้อนหรือกิจกรรมพบปะกับท่านดร.อัดองค์ชมสายอยุธยามาอธิบายความรู้เกี่ยวกับความดีของการที่เรามีสติสมาธิทำให้เราเกิดปัญญามีการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องพระพายกันนะคะไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องพระพาย
อ๋อสวัสดีครับผอตา
จ้าเป็นยังไงลูกช่วงนี้
ก็สบายดีอยู่ครับ
ค่ะเอาพอว่าน้องพระพายผอมลงนะ
อ่าใช่ครับ
<laughs> เป็นยังไงการเรียน
ก็โอเคอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกวิชา
สี่จุดศูนย์ศูนย์
ใช่ครับ
แสดงว่าพายถนัดทุกวิชาแล้วใช่ไหมตอนเด็กๆพระพายจะเป็น บางครั้งจะเป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกสุดเนาะที่ตอนเป็นเด็กน้อยภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็มาถึงป หก เริ่มค้นคว้าคณิตศาสตร์ แล้วก็ศาสนาศาสนานี่ได้มาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ศาสนาเป็นยังไงบ้างลูกท่องสวดได้หมดเลย
ก็
เข้าใจถึงหลักไหนละ พระไตรปิฎก
น่าจะไปไกลถึงต่างนิกายแล้วครับ
โอ้ผอ.ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ผอ.เรียนไม่จบหลักสูตรนี้ <laughs> วันนี้พระพายมารับรางวัลอะไรลูก
อ๋อมารับของพระราชทานครับ
อ๋อสืบเนื่องมาจากอะไรเอ่ย ก่อนหน้านั้นทำไมถึงได้มารับในวันนี้
หลังจากที่ ในหลวงทรงทอดพระเนตรเห็น ผลงานของผมผ่านรายการ super Ten ก็ได้ทรงเรียกตัวผมเข้าไปในวังพร้อมกับเด็กๆที่มีความรู้ความสามารถทางด้านพุทธศาสนาจำนวนสิบคน
อื ม
แล้วก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับโครงการ เรียน เรียนบาลี ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เยาวชนที่เป็นฆราวาสได้เรียนรู้ภาษาบาลีที่เป็นภาษาของพระพุทธเจ้า
อ๋อ
โดยให้ หลักการสามอย่างคือ วิชาการวิชาชีพและวิชาชีวิต ก็คือนำสิ่งที่เราเรียนรู้ มาใช้เพื่อให้สร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีแต่ผมคนเดียวที่สนใจ
อืม
ทางวังจึงได้มอบหมายให้ดรเวช มังกรกุลภายใต้ มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิราชวิทยาลัยเป็นผู้สอนผมครับ วันนั้นผมก็ได้ไป บาลีมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยแล้วก็ได้รับย่ามพระราชทานมาด้วยครับ
โอ้ดีใจจังเลย
แล้วมาในวันนี้ผมก็ได้รับของพระราชทานอีกเป็น สมุดแล้วก็ หนังสือ พระพุทธมนต์ครับ มีเครื่องเขียนด้วยครับ
พระพายเป็นเด็กที่โชคดีมากเลยที่ได้มีในวันนี้หลายๆคนยังเข้าไม่ได้ในจุดนี้ ครูตาดีใจนะที่ดูแลพระพายมาตั้งแต่เด็กน้อยเห็นการเปลี่ยนแปลงของพระพายจากเด็กที่ไม่สนใจใครชอบแยกตัวออกมาจนปัจจุบันนี้พระพายชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลยด้วยสายธรรมใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
ด้วยอะไรนะลูกสมาธิและปัญญา
ด้วยสมาธิและปัญญา
อืมพระพายจำได้ไหมพระพายเจอพระอาจารย์แสนปราชญ์เมื่อไหร่
เมื่อตอนสักอายุเก้าขวบอะครับ
เก้าขวบที่โรงเรียนเราใช่ไหม
ใช่ครับ
โรงเรียนอะไรนะ
อนุบาลบัณฑิตน้อยครับ
อยู่ที่ไหนลูก
อยู่
<laughs>
อำเภอโชคชัยครับ
ค่ะคุณครูน่ารักไหมคะ
ใช่ครับ น่ารักมากเลยครับ
<laughs> คุณครูใจดีทุกคนใช่ไหมลูก
ครับ
อืม น่ารักจังเลยคนนี้ทั้งคู่เลยน่ารักทุกคนเลย ชื่ออะไรคะ โอเค โอเค อันนี้ น่ารักที่สุดเลย บ๊ายบาย โอเค ชื่ออะไรลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ อ่ เนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพรตะวันสิงแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปรมาพรอุษาค่ะ
ฟังทันไหมเนี่ย
ชื่อเด็กชายนรพัฒน์ครับ ชื่อเกศกรครับ
ครับ ชื่อครับ
ชื่อนิราวันครับ
โอเค
ชื่อวงศธรครับ
โอเค
วัชรนนท์ครับ
แล้วแล้วคนเนี้ย
ชื่อชื่ออะไรเด็กแม่มินีครับ
โอเค ครับผม
อ่าอ่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงในทอท
เหรอหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะพูดช้า
เด็กหญิงรุษนาสุมา
อืมชั้นไหนแล้วลูกเรียนชั้นไหนละ
ป สี่ค่ะ
โอ้
แสงค่ะ
โอเค มามาด้วยกัน
ๆหนูชื่ออะไรคะบอกคุณน้าสิ
ณัฐวสาปัทเล
ค่ะ
อื
อันนี้จะไปไปไหนกันคะเนี่ย
ม
ว่ายน้ำค่ะ
โอ้ยชุดน่ารักจัง
ไปเลยลูกไป
เก่งมากเดินดีๆอย่าล้มนะ
สวัสดีครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะไปไหน
Okay, everybody, look at the table. What is on the table now? What is that? What is that? What we call in English? What is that? Brain. Today we have activities about brain, and I have many paintbrush. Do you know what is that? Do you know what is that? What is that? Yes, it's paint paintbrush. I have activity and many colors in uh, in this room. Look at the color. How many colors teacher have? How many? How many colors? How many colors? Can you count for me? One, two, three.
ค่ะก็คุณครูทุกคนของโรงเรียนก็ดีใจที่เห็นพระพาย ไปในทางที่ดีซึ่งพอพระพาย อยู่ตอนอยู่โรงเรียนการแข่งขันพุทธศาสนาทุกศาสนา พระพายไปแข่งขันเมื่อไหร่พระพายก็ได้รางวัลมาตลอดคือถ้าพระพายเข้าวินเมื่อไหร่ได้แข่งเมื่อไหร่ชื่อบัณฑิตน้อยขึ้นทั้งจังหวัดใช่ไหมคะจำได้ไหมลูก
ครับ จำได้ครับ
เป็นดาวดวงเด่นเลยเนาะ
ครับ ทั้งหมดนี้ ผมจะไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีผอ.ตา แล้วก็พวกคุณครูในโรงเรียนอนุบาลบัณฑิตน้อยทุกคนครับ
โอ้ครู
ต้องขอบคุณจริงๆครับ
ครูดีใจมากเลยลูกครูก็ดีใจว่าธรรมะเป็นยารักษาโรคช่วยพวกเราให้มีสติสัมปชัญญะที่ดีขึ้นแล้วเราพวกเราก็เจอกับพระอาจารย์แสนปราชญ์เป็นพระพระที่คอยชี้แนะด้านนี้ แล้วก็จน พระพายเติบใหญ่ขึ้นออกจากบัณฑิตน้อยพระพายก็เข้าสู่โรงเรียนบุญวัฒนาครูก็ตามดูความสามารถของพระพายตลอดก็เห็นแล้วพอเขาส่งชื่อพระพายเข้าแข่งพุทธศาสนาครูก็บอกว่าไม่ต้องส่งครูก็รู้แล้วว่าชนะแล้ว ใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ค่ะนั่นแหละครูก็ดีใจที่ที่พระพายมีวันนี้คุณครูมีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณแม่กับคุณพ่อ ช่วยเหลือในการเลี้ยงดูและดูแลพระพายได้อย่างดี แล้วก็เดินสายธรรมด้วยกัน พระพายก็คงไม่มีวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเราโชคดีที่ว่าทางโรงเรียนทางคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวพระพายเชื่อมั่นทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็ทุกคนก็มีความสุข เพราะว่าสายสายธรรมะพาเราไปในพบในสิ่งที่ดีใช่ไหมคะพระพายคิดถึงเหมือนครูไหมคะ
ครับใช่ คิดเหมือนกันครับ
อืม พระพายครับ พระพายจำได้ไหมทำไมพระพายถึงชอบเกี่ยวกับทางด้านพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้พระพายมีในวันนี้เกิดขึ้นมาได้
ผมมีความรัก เคารพ ศรัทธา และฝักใฝ่อยู่ใน หัวใจจิตวิญญาณของผมตั้งแต่จำความได้แล้วครับ
อ๋อพระพายชอบวาดรูปครูก็เห็นตอนสมัยเรียน พระพายจะชอบวาดรูปพระพุทธเจ้า เอามาโชว์ครูนา ครูที่สอนอนุบาล ใช่ไหมคะจำครูนาได้ไหมลูก
ครับ จำได้ครับ
อ่าจำครูนาได้ ตั้งแต่สอนอนุบาล แล้ว พระพายจำได้ไหมว่าพระพายครูตาพาสวดมนต์ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราสวดที่โรงเรียนของเราจะสวดพาเด็กสวดมนต์ทุกเช้า
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้าเรียน แล้วคุณครูก็ให้พระพายมาเป็นผู้นำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพระพายมีความรู้สึกอย่างไรบ้างตอนที่พระพายนำสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวัน
รู้สึกเปี่ยมด้วยศรัทธา แล้วก็มีความสะอาด สว่าง สงบครับ
อืมเป็นเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เป็นบางการบังคับแต่เป็นความรู้สึกที่พระพายอยากทำใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณครูก็คือเด็กหลายๆคนจะไม่ค่อยชอบเรื่องธรรมะ จะเวลาคุณครูพาสวดมนต์นั่งสมาธิก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อต้าน แต่พระพายพอพระพายนำสวดมนต์หรืออะไรต่างๆครูรู้สึกว่าออกมาจากตัวพระพายเอง ใช่ไหมคะแล้วพระพายสามารถที่จะกดทุกคน ให้เงียบแล้วก็ฟังพระพายได้พระพายจำได้ไหมตอนสมัยอยู่ประถม
จำได้ครับ
อืมอันนั้นเกิดจาก การฝึก สมาธิปัญญาไหมเพราะว่าพระพายไม่เคยโกรธใครเลย ตั้งแต่ครูตาจำได้พระพายไม่โกรธแต่เพียงแต่ว่าตอนเด็กพระพายอาจจะแบบโมโหนิดหน่อยแต่พอเริ่มโตขึ้นพระพายคุมสติแล้วก็อารมณ์ตัวเองได้ พระพายยังบอกครูตาเลยว่าผอ.ไม่ต้องไปดุ เดี๋ยวเด็กคนอื่นก็จะนิ่งแล้วก็ดีเองให้ผอ.พาสวดมนต์อย่างนี้ทุกวันใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วก็แผ่เมตตาและพระพายจะเป็นคนที่นำอัญเชิญเทวดาได้เพาะมากผอ.จำได้ ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนของเราอนุบาลบัณฑิตน้อย ก็ยังนำสวดมนต์ทุกเช้าอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าภาษาที่เกี่ยวกับการท่องบทสวดจะยังไม่มีใครสู้พระพายได้
ครับ
คุณครูก็พยายามเฟ้นหาแต่โรงเรียนของเราก็ยังไม่ลืมในการสวดมนต์นั่งสมาธิและสวดมนต์แล้วก็มาที่วัดพระอาจารย์ก็จะสอนแล้วก็ที่โรงเรียนทุกวันพุธก็จะมีการใส่บาตรพระอาจารย์แสนปราชญ์ก็จะไป อธิบายธรรมะให้เด็กๆฟังเป็นพื้นฐานธรรมะพื้นฐานบางครั้งเป็นการ์ตูนซึ่งเด็กๆทุกคนก็มีความสุข คุณครูก็อยากให้ทุกคนเหมือนพระพลาย พระพายมีอะไรจะฝากไปถึงเพื่อนๆน้องๆไหมที่ทำให้เด็กวัยรุ่นอย่างพระพายยังอยู่กับ พระพุทธศาสนายังไม่แบบไปไปคล้องแวะในสิ่งที่ไม่ดีซึ่งเกิดจากความรู้สึกข้างในไม่เป็นการบังคับจากคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูเป็นด้วยความสมัครใจ
ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะเชิญชวน พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นเยาวชน ให้มาสนใจศึกษา แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาด้วยกันครับ ง่ายๆเลยครับ พุทธประวัติ ก็เหมือนกับเราอ่านการ์ตูนนี่แหละครับ ทุกตอนเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระความสนุกแล้วก็แอบแฝงหลักธรรมทั้งหมด พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ไกลไหนเลยครับอยู่ในชีวิตประจำวันทุกขณะจิตของเราเลยครับ ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องศึกษาและปฏิบัติด้วยตนเองและรู้แจ้งด้วยตนเองครับ
ค่ะสาธุ